เมื่อเสียงของแม่กลายเป็นเรื่องเล่า
เรื่องราวคืนนี้อาจเปลี่ยนใจใครสักคน นิทานแม่เล่า
เสียงไก่ขันในยามเช้า แทบไม่ดังพอจะกลบเสียงไอของหญิงชราในกระท่อมไม้ท้ายหมู่บ้าน แม่คำไอเรื้อรังมาตั้งแต่ฤดูฝนก่อน แต่ไม่มีเงินไปหาหมอ ข้างตัวนางมีเด็กหญิงวัย10 ขวบ ชื่อไหม นั่งเช็ดตัวให้เงียบๆด้วยผ้าขาวม้าที่เก่าเกิน10 ปี เด็กคนนี้ไม่เคยไปโรงเรียนเลย ไม่ใช่เพราะเกลียดการเรียนหนังสือ แต่เพราะแม่ของเธอล้มป่วยจนไม่มีใครเลี้ยงดู ไหมเป็นคนทำกับข้าว กวาดบ้าน ปั้นดิน ปอกฟืน เลี้ยงไก่ และดูแลแม่มาตั้งแต่อายุ7 ขวบ ทั้งหมู่บ้านต่างรู้ว่า บ้านไม้ปลายนาหลังนั้น มีเด็กหญิงคนหนึ่ง กับแม่ป่วยที่ยังไม่เคยยิ้มเลยสักวัน ตั้งแต่สามีของนางหายตัวไปเมื่อหลายปีก่อน ไหมเคยถามแม่ว่า พ่อไปไหน แม่คำไม่เคยตอบตรงๆ บางวันบอกว่าไปหาของในป่า บางวันบอกว่าตายแล้ว และบางวันก็เงียบ ไม่พูดอะไรเลยสักคำ ไหมเคยจำได้ว่า แม่เคยหัวเราะหนึ่งครั้งเมื่อเธออายุ5 ขวบ ครั้งนั้นพ่อยังอยู่ และเธอจำเสียงหัวเราะของแม่ได้แม่น เหมือนเสียงน้ำตกหล่นใส่แอ่งหินเบาๆ แต่นับจากวันนั้น แม่ก็ไม่เคยหัวเราะอีกเลย เช้าวันหนึ่ง ไหมนั่งปั้นดินเหนียวใต้ต้นไทรใหญ่หลังบ้าน ดินที่เธอใช้ไม่เหมือนดินทั่วไป มันนุ่ม มีกลิ่นเย็น และมีสีเทาเข้มกว่าที่อื่น ไหมไม่เคยรู้ว่าดินตรงนี้มาจากไหน แต่ยายเคยบอกว่า ใต้ต้นไทรมีดินที่จำทุกอย่างได้ เธอไม่เข้าใจนัก แต่อยากลองปั้นอะไรบางอย่างให้แม่ยิ้มได้อีกครั้ง ถ้าแม่เห็นตุ๊กตาหน้าขำๆตัวนี้ แม่จะหัวเราะไหมนะ ไหมพึมพำพลางปั้นตุ๊กตาตัวเล็กๆ ที่มีจมูกแหลม หน้าเบี้ยว หูข้างเดียว และตาห่างกันอย่างจงใจ เธอวางตุ๊กตานั้นไว้ข้างหัวแม่ตอนค่ำแล้วจูบหน้าผากแม่เบาๆ พรุ่งนี้ตื่นมาหัวเราะหน่อยนะ แม่จะได้หายไอสักที คืนนั้นมีลมแรงกว่าปกติ ใบไทยร่วงกราวเหมือนฝนตก ไหมนอนกอดแม่ที่ไอถี่ขึ้นทุกที จนเธอนอนไม่หลับ เธอลุกขึ้นกลางดึก เดินเท้าเปล่าออกไปที่ต้นไทร เธอไม่รู้ว่าทำไมต้องมา แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างเรียกเธออยู่ในใจ เธอนั่งลงตรงโคนต้น ใช้มือลูบดินที่เธอปั้นตุ๊กตาตอนกลางวัน น้ำค้างเย็นเฉียบเกาะปลายนิ้ว เธอพูดกับต้นไทรเบาๆว่า ถ้าใต้ดินตรงนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริง ช่วยให้แม่หนูหัวเราะสักครั้งก็ดี หนูอยากได้ยินเสียงนั้นอีก ไม่ต้องหายก็ได้ ขอแค่เสียงนั้นก็พอ ลมพัดเบาๆอีกครั้ง ใบไทยสั่นคราวราวกับตอบรับ เธอหลับคาโคนต้นไม้จนกระทั่งรุ่งเช้า เมื่อเสียงแม่เรียกเบาๆดังขึ้นจากในบ้าน ไหม มานี่หน่อยสิลูก ไหมวิ่งเข้าไปในบ้าน แม่คำยิ้มให้เธอ แม้เพียงเสี้ยววินาที แต่นั่นคือรอยยิ้มจริงๆ ที่ไหมไม่เห็นมาหลายปี แม่ยื่นตุ๊กตาที่เธอวางไว้ขึ้นมาดู แล้วพูดว่า มันหน้าเหมือนไอ้แห้วบ้านท้ายวัดเลย <laughs> เสียงหัวเราะสั้นๆ หลุดจากริมฝีปากของแม่ แม้จะไอแทรกตามมา แต่ไหมกลับร้องไห้ออกมาทันที ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะเสียงหัวเราะนั้น มันเหมือนคำสัญญาที่แม่ให้กับเธอโดยไม่พูดออกมา คืนนั้น ไหมกลับไปที่ต้นไทรอีกครั้ง เธอวางตุ๊กตาตัวใหม่ลงที่โคนไม้ แล้วพูดว่า ขอบคุณนะ ไม่รู้ว่าหนูคิดไปเองหรือเปล่า แต่แม่ยิ้มแล้ว หนูจะปั้นให้เยอะกว่านี้ ให้ต้นไม้ฟังทุกวันเลย ลมพัดเบาๆอีกครั้ง ดินใต้รากไม้แผ่วเบาเหมือนมีอะไรขยับอย่างช้าๆ ไหมไม่รู้ว่าต้นไทรไม่ได้พูด แต่ฟังได้ และมันจดจำทุกหัวใจที่มากระซิบ
หลังจากวันนั้น แม่คำดูเหมือนจะมีกำลังมากขึ้น แม้เสียงไอยังคงอยู่ แต่ในดวงตากลับมีประกายบางอย่างที่ไหมมิเห็นมานาน แม่เริ่มพูดมากขึ้น แม้จะยังนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่าเหมือนเดิม วันหนึ่งขณะไหมป้อนข้าว แม่พูดว่า ตุ๊กตานั่น หน้ามันเหมือนพ่อเจ้าเลยนะ ไหมหยุดช้อนชั่วครู่ ก่อนจะถามเบาๆ แม่ พ่อไปไหนจริงๆ เหรอ แม่คำเงียบไปนาน แววตาเหม่อมองออกไปที่ทุ่งนาไกลสุดลูกหูลูกตา เขาไม่กลับมาแล้วลูก แต่เขาไม่ได้ตาย คำตอบนั้น สั้น แต่หนักพอจะทิ่มแทงใจเด็กหญิงที่รอคำตอบมาครึ่งชีวิต พ่อหนูทิ้งเราไปเหรอแม่ ไหมถามเสียงสั่น แม่พยักหน้าเบาๆ ใช่ แต่แม่ไม่โกรธเขาหรอก แม่โกรธตัวเองมากกว่า ที่ทำให้เขาไม่อยากอยู่ต่อ คืนนั้นไหมนอนไม่หลับ เธอออกไปที่ต้นไทรอีกครั้ง พร้อมตุ๊กตาตัวใหม่ หน้าตาเรียบเฉย แต่มีรอยยิ้มบางๆ ที่เธอปั้นด้วยมือสั่นๆ ถ้าดินตรงนี้จำได้จริง ช่วยบอกหนูทีว่าพ่ออยู่ที่ไหน เธอวางตุ๊กตาไว้ แล้วหลับไปใต้ต้นไทรท่ามกลางลมอุ่นๆ และเสียงแมลงร้องห่างๆ ในความฝัน เธอเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่ในป่าลึก ข้างกายเขามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจับชายเสื้อ เขาหันมาช้าๆ แล้วพูดว่า ถ้าอยากรู้ ต้องกล้าพอจะเดินย้อนทางที่เจ็บ ไหมสะดุ้งตื่น เหงื่อเต็มหลัง ทั้งที่อากาศกลางคืนหนาวเย็น ดินใต้ตัวเธอเปียกชื้นเหมือนฝนตก แต่ท้องฟ้าแห้งสนิท เธอกลับบ้านเงียบๆ แต่สิ่งหนึ่งเริ่มฝังแน่นในใจเธอแล้ว พ่อยังอยู่ และเธอจะตามหาเขา เช้าวันถัดมา ไหมเริ่มถามคนในหมู่บ้านเรื่องพ่อ ไม่มีใครอยากพูดถึงนัก บ้างส่ายหน้า บ้างบอกให้ลืมไปเถอะ มีเพียงตาหยอด คนแก่ท้ายหมู่บ้าน ที่นั่งเคี้ยวหมากอยู่ใต้ถุนบ้านไม้ เอ่ยขึ้นเบาๆ พ่อเจ้า ชื่ออินใช่ไหม ข้าเคยเห็นเขาเดินเข้าไปในป่าลึกทางเหนือเมื่อ5 ปีก่อน ไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย เพราะว่าป่านั้นมันเป็นเขตของเจ้าป่า ไหมจดจำทุกคำ ตกเย็น เธอเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้แม่ฟัง แม่คำหน้าซีดลงทันที อย่าเข้าไปเด็ดขาดลูก เจ้าป่าไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะไปล่วงเลินได้ ไหมกุมมือแม่ แต่ถ้าพ่อยังอยู่ตรงนั้นจริงๆ หนูอยากรู้ แค่อยากรู้ว่าเขายังหายใจไหม แม่ไม่พูดอะไรอีก แต่หยิบผ้าผืนหนึ่งที่เย็บมือด้วยด้ายเก่าๆ ยื่นให้ไหม นี่คือผ้าพันคอที่เขาทิ้งไว้ก่อนออกจากบ้าน เอาไปด้วย ถ้าเขาเห็น เขาอาจจะยอมฟัง วันถัดมาไหมเริ่มเดินทางไปทางเหนือของหมู่บ้าน มีเพียงกระเป๋าผ้าเล็กๆ ตุ๊กตาดินตัวหนึ่ง และผ้าพันคอของพ่อในมือ เธอเดินผ่านต้นไทรก่อนออกเดินทาง วางตุ๊กตาตัวใหม่ไว้ใต้โคนไม้
ดินตรงนี้รู้ทุกอย่างใช่ไหม ถ้าหนูไม่กลับมา ฝากดูแลแม่ด้วยนะ ลมพัดอีกครั้ง ดินใต้ต้นไทรสั่นเบาๆอย่างเงียบงัน
ไหมเดินเท้าเข้าสู่เส้นทางที่ไม่มีใครกล้าใช้มาหลายปี พุ่มไม้หนาทึบบดบังแสงอาทิตย์ จนทั้งป่าดูเหมือนยามเย็นตลอดเวลา ทางเดินเต็มไปด้วยรากไม้ตายซ้อนกันอยู่ เหมือนกับหนทางที่เต็มไปด้วยอดีตที่ฝังไว้ ไม่มีเสียงนกร้อง ไม่มีแมลง เหมือนทุกสิ่งเงียบรอฟังอะไรบางอย่าง ไหมเดินไปเรื่อยๆ โดยมีเพียงตุ๊กตาดินในกระเป๋าผ้าเล็กๆ และผ้าพันคอของพ่อ เธอกระชับผ้าผืนนั้นแน่นขึ้นทุกครั้ง ที่รู้สึกกลัว ถ้าพ่อยังอยู่ หนูจะหาพ่อให้เจอ ไม่ว่าอะไรจะรออยู่ในป่า เธอหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่โคนต้นนั้นมีดินสีเข้มเกินกว่าดินป่าทั่วไป กลิ่นของมันเหมือนดินใต้ต้นไทรที่บ้านเป๊ะ ไหมลองนั่งลงแล้วหลับตา เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง แล้วเธอก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเบาๆเหมือนคนกระซิบ กลับไปเสียเถิด เด็กน้อยที่หัวใจดี ทางข้างหน้าไม่มีใครต้อนรับ ไหมลืมตาขึ้นทันที แต่ไม่พบใคร มีเพียงเงาของกิ่งไม้ที่ไหวตามลม เธอหยิบตุ๊กตาดินขึ้นมาถือไว้แน่น ถ้าเจ้าฟังได้ช่วยนำทางฉันไปหาพ่อด้วยนะ ลมพัดสวนทางกับเงา แผ่วเบาแต่คมเหมือนมือบางอย่างแตะบนไหล่เธอ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากพุ่มไม้ด้านหลัง เธอหันกลับอย่างตกใจ เห็นชายชราผมขาว ยืนถือไม้เท้าทำจากกิ่งไทร ใบหน้าของเขาไม่ได้ดูน่ากลัว แต่ลึกและเต็มไปด้วยบางสิ่งที่ไหมไม่อาจอธิบายได้ หนูชื่ออะไร เขาถามโดยไม่ขยับปาก เหมือนเสียงดังมาจากลมหรือในใจ ไหมค่ะ ลูกของแม่คำ ชายชราเลิกคิ้วเล็กน้อย แม่คำเหรอ หญิงที่เคยร้องไห้ใต้ต้นไทรจนดินร้องตามนั่นหรือ ไหมเบิกตา ท่านรู้จักแม่เหรอคะ ชายชรายิ้มจางๆ ข้าไม่ได้ลืม แม้แต่หยดน้ำตาเดียวที่ตกลงมาบนดินศักดิ์สิทธิ์ ต้นไทรที่เจ้าเห็น มันไม่ใช่ต้นไม้ มันเป็นเงาของข้า ไหมอึ้ง เธอกำตุ๊กตาดินแน่นขึ้น ชายชราเดินเข้าใกล้ช้าๆ แล้วพูดต่อ
พ่อของเจ้าเคยมาอยู่ที่นี่ เขาเคยขอพรให้ลูกเขาโต อย่างมีความกล้า และขอแลกสิ่งนั้นด้วยการไม่กลับไป เขากลายเป็นหนึ่งในเงาของป่านี้ ไหมสั่น หมายความว่ายังไง พ่อยังอยู่ใช่ไหม ชายชราเอื้อมมือมาแตะไหล่เธอ อยู่ในสิ่งที่เจ้าจะกล้าเชื่อหรือกล้าพิสูจน์ แล้วเขาก็เดินหายเข้าไปในป่าลึก ทิ้งคำพูดไว้กลางอากาศ ไหมยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แล้วเธอก็ตัดสินใจเดินต่อไป ตามทางที่เขาหายไป ไม่มีเสียง ไม่มีรอยเท้า มีเพียงเธอและคำถามที่เธอต้องการคำตอบ
ไหมเดินลึกเข้าไปในป่า จนไม่รู้ว่าผ่านมากี่วันแล้ว ร่างกายอ่อนแรง ขาเริ่มสั่น เพราะไม่มีอะไรตกถึงท้อง นอกจากน้ำจากใบไม้ ใจเธอยังแน่วแน่ แต่ร่างกายเริ่มจะทรยศ กลางทาง เธอเห็นต้นไทรใหญ่ต้นหนึ่ง แตกต่างจากต้นอื่นทั้งหมด มันสูงจนมองไม่เห็นปลาย ใบเขียวเข้มแม้ไม่มีแสง แผ่กิ่งราวกับจะโอบโลกทั้งใบไว้ ใต้ต้นไทรมีเงาเงียบๆยืนอยู่เงาหนึ่ง ผู้ชายร่างสูง สวมเสื้อผ้าเก่าๆ หันหลังให้ เธอรู้ทันทีว่า มันคือเขา พ่อ เสียงของไหมเบาเหมือนลมหายใจ แต่หนักแน่นเหมือนใจทั้งดวง ชายคนนั้นค่อยๆหันมา ใบหน้าซูบ แต่ดวงตาเหมือนเธอ ไหม โตแล้วสินะลูก เขายิ้ม แต่น้ำตาไหลช้าๆ ไหมวิ่งเข้าไปกอดเขา แต่สัมผัสกลับกลายเป็นลมหายใจ เธอไม่อาจสัมผัสได้จริง พ่อ ทำไมถึงไม่กลับมา ทำไมถึงทิ้งหนูกับแม่ไว้ เขามองเธอด้วยสายตาโศกเศร้า พ่อทำผิด พ่อเคยขอพรกับเจ้าป่าให้แม่ลืมอดีต แต่กลับกลายเป็นแม่ลืมความสุขทั้งหมด รวมถึงพ่อ เขาหยุด พ่อจึงเลือกอยู่กับป่าเพื่อชดใช้ และเพื่อปกป้องต้นไทรที่แม่เคยร้องไห้ใต้ร่มมันทุกคืน ไหมสั่นไปทั้งตัว หนูอยากพาพ่อกลับบ้าน แม่ยังรออยู่ แม่ยิ้มแล้วนะพ่อ แม่ยิ้มเพราะตุ๊กตาที่หนูปั้น พ่อยิ้มบางๆ พ่อดีใจ แต่พ่อกลับไปไม่ได้แล้วลูก พ่อเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ไปแล้ว หากเจ้าพาแม่มาร้องไห้อีก ต้นไทรจะตาย และความทรงจำทั้งหมดจะหายไปตลอดกาลไหมคุกเข่าลง เธอไม่รู้จะร้องไห้หรือโกรธ แต่หัวใจเหมือนถูกแหวกออก แล้วหนูจะทำอะไรได้ หนูจะรักษาครอบครัวนี้ยังไง พ่อเงียบไป ก่อนพูดว่า
เจ้าสามารถเลือกระหว่าง พาพ่อกลับบ้าน แต่แม่จะลืมทุกอย่าง กับ ปล่อยพ่ออยู่ที่นี่ แล้วพาเสียงหัวเราะของแม่กลับไป เขาวางบางสิ่งลงในมือไหม มันคือตุ๊กตาดินตัวแรกที่เธอเคยปั้น หน้ายิ้มเบี้ยว ขอบแตกเล็กน้อย ดินจำทุกอย่าง รวมถึงคำอธิษฐานของเจ้าด้วย ไหมขับมาถึงบ้านหลังจากหายไป5 วันเต็ม แม่คำผอมลงมาก นอนนิ่งอยู่บนเสื่อใต้ชายคา แต่เมื่อเห็นหน้าไหมก็ยิ้ม ลูก แม่รออยู่ทุกวัน ไหมไม่พูดอะไร เธอนั่งข้างแม่ จับมือไว้แน่น แล้ววางตุ๊กตายิ้ม ลงบนมือแม่เบาๆ แม่ พ่อฝากตุ๊กตามาให้ แม่คำมองตุ๊กตาเงียบๆ น้ำตาไหลช้าๆ เขายังจำได้สินะ ว่าแม่ชอบตุ๊กตา คืนนั้นแม่คำเล่าเรื่องพ่อให้ฟังหมด น้ำเสียงของเธอไม่โกรธ ไม่เศร้า แต่เหมือนลมเย็นที่พัดผ่านหน้าหนาว ใบหน้าเธอผ่อนคลายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ไหมกอดแม่ไว้แน่นทั้งคืน รุ่งเช้าแม่คำจากไปอย่างสงบ พร้อมรอยยิ้มสุดท้ายที่ไหมจะไม่มีวันลืม ไหมฝังแม่ไว้ใต้ต้นไทรหลังบ้าน ต้นเดิมที่เธอเคยนั่งปั้นตุ๊กตา ดินที่นั่นนุ่มเหมือนเดิม เธอวางตุ๊กตายิ้มตัวเดิมลงข้างหลุม พร้อมพูดว่า แม่ เสียงหัวเราะของแม่ หนูได้ยินมันแล้ว และหนูจะไม่ลืมเลย จากวันนั้นเป็นต้นมา เด็กหญิงชื่อไหม เติบโตเป็นหญิงสาวที่ปั้นตุ๊กตาดินยิ้มเบี้ยวขายในตลาด ทุกตัวปั้นด้วยมือที่เปื้อนดิน และหัวใจที่เปื้อนความทรงจำของครอบครัวที่ไม่เคยสมบูรณ์ แต่ไม่เคยขาดรัก
หลายปีผ่านไป หมู่บ้านท้ายทุ่งที่เคยเงียบเหงา เริ่มมีผู้คนมากขึ้น มีร้านค้าเล็กๆ มีเด็กวิ่งเล่นเสียงดังเหมือนเมื่อครั้งอดีต ในมุมหนึ่งของตลาด ทุกวันศุกร์จะมีเพิงไม้เล็กๆ เปิดขายตุ๊กตาดินตัวเล็กๆ หน้าตาแปลกประหลาด ยิ้มเบี้ยว หูกุด ตาห่าง แต่กลับมีคนมาต่อคิวซื้อจนเกลี้ยงทุกครั้ง ไม่มีใครจำชื่อเด็กหญิงไหม ที่เคยขายของริมทางได้แล้ว ตอนนี้ เธอคือพี่ไหมตุ๊กตายิ้มที่ใครๆก็รัก เธอยังคงปั้นทุกตัวด้วยมือ ไม่เคยให้ใครช่วย เธอบอกทุกคนว่า ถ้าคนปั้นไม่มีใจ ตุ๊กตาก็ไม่ยิ้มจริงๆ แต่ไม่ใช่แค่ขาย เธอยังมีมุมเล็กๆ ไว้แจกตุ๊กตาฟรีให้กับเด็กที่กำลังเศร้า คนที่เพิ่งเสียพ่อแม่ หรือแม่ค้าที่เหนื่อยจนลืมยิ้ม ทุกคนที่ได้ตุ๊กตาจากไหมล้วนบอกว่า รู้สึกดีขึ้นอย่างบอกไม่ถูก
ไม่มีใครรู้ว่า ตุ๊กตาเหล่านี้เกิดจากหัวใจที่เคยขาด และถูกเยียวยาด้วยรอยยิ้มของแม่ที่จากไปแล้ว ทุกเดือนวันพระ ไหมจะกลับไปที่บ้านหลังเก่าท้ายทุ่ง แม้จะไม่มีใครอยู่แล้ว แต่เธอยังดูแลต้นไทรหลังบ้านเหมือนเดิม วันนี้ เธอนำตุ๊กตายิ้มตัวเล็กที่สุดในชีวิตของเธอมา วางไว้ใต้รากไม้เงียบๆ แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่รับฟังหนูมาตลอด ที่จำเสียงของแม่ได้ ที่เก็บรอยน้ำตาของพ่อไว้ และที่ไม่เคยลืมคำอธิษฐานของเด็กคนหนึ่ง ที่อยากได้ยินเสียงหัวเราะอีกครั้ง ลมเบาๆพัดผ่าน กิ่งไทรไหวเหวนกำลังโค้งคำนับ เงาแสงแดดลอดผ่านใบไม้ทาบลงบนหน้าของไหมอย่างพอดิบพอดี เธอเงยหน้าขึ้นมองฟ้า แล้วหลับตา ในวินาทีนั้น เธอเหมือนได้ยินเสียงแม่คำพูดเบาๆลอยมาในลมว่า หนูทำได้แล้วนะลูก แม่ยิ้มอยู่ตรงนี้ ไหมลืมตาขึ้น แล้วยิ้มกลับเบาๆ เธอลุกขึ้น ปัดดินที่เปื้อนเสื้อ แล้วเดินกลับตลาดพร้อมหัวใจที่เต็มไปด้วยความทรงจำ และใต้ต้นไทรนั้น ตุ๊กตายิ้มตัวสุดท้าย ยังคงนั่งเงียบๆ แต่ดูเหมือนกำลังยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปค่ะ